การส่งมอบอาหารให้กับศูนย์ห่วงใยคนสาครนะคะเพื่อที่จะร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะวันนี้ไปติดตามกับคุณอุ๋ยปนัดดาในปนัดดาสตอรี่กันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามปนัดดาสตอรี่กับอุ๋ยปนัดดาประสิทธิเมกุลค่ะ ซี พี เอฟ ก็ได้ส่งมอบอาหารพร้อมทานจากโครงการ ซี พี เอฟ ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด สิบเก้า ให้กับศูนย์ห่วงใยคนสาครนะคะ เพื่อหนุนการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์และผู้ที่กักตัวค่ะ เพื่อลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ ซี พี เอฟ ได้ให้การสนับสนุนผลิตภัณฑ์อาหารพร้อมทาน ภายใต้โครงการ ซี พี เอฟ ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด สิบเก้า แก่บุคลากรทางการแพทย์และพี่น้องแรงงานต่างชาติที่ถูกกักตัวในตลาดกุ้งมหาชัย ตั้งแต่กลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ล่าสุดได้มอบอาหารพร้อมทานกว่า หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย แพ็ค ให้แก่นายธีรพัฒน์ คัชมาศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อแจกจ่ายให้กับศูนย์ห่วงใยคนสาคร ร่วมเป็นส่วนหนึ่งช่วยหยุดการระบาดในสมุทรสาคร โดยมีนายศรีศักดิ์วัฒนพรมงคล สมาชิกวุฒิสภาร่วมรับมอบ ณ ศาลากลางจังหวัดสมุทรสาคร รองผู้ว่าได้กล่าวว่าจังหวัดสมุทรสาครขอขอบคุณทุกภาคส่วน รวมทั้ง ซี พี เอฟ ที่นำอาหารคุณภาพปลอดภัย มาช่วยสนับสนุนการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์ และเป็นกำลังใจให้กับผู้ติดเชื้อที่กักตัวอยู่ในศูนย์ห่วงใยคนสาคร เก้า แห่งในจังหวัดสมุทรสาคร และว่าเป็นอีกหนึ่งความร่วมแรงร่วมใจของภาคเอกชน ที่สนับสนุนการทำงานของจังหวัดในการควบคุมและจำกัดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ซึ่งก็ส่งผลให้สถานการณ์ในจังหวัดสมุทรสาครนั้นมีแนวโน้มที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ซี พี เอฟ ก็ได้ส่งมอบความห่วงใยให้กับพี่น้องแรงงานชาวต่างชาตินะคะ ที่ต้องกักตัวอยู่ในจังหวัดสมุทรสาครนะคะ โดยได้ร่วมกับมูลนิธิเครือข่ายส่งเสริมคุณภาพชีวิตแรงงานค่ะ โดยได้มอบอาหารสำเร็จรูปจำนวน สามหมื่นแปดร้อย แพ็คและไข่ไก่ หนึ่งหมื่น ฟองนะคะ ให้กับพี่น้องแรงงานชาวต่างชาติที่กักตัวอยู่ในตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาคร รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อย ครอบครัวค่ะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามปนัดดาสตอรี่ได้ใหม่ ทางสถานีข่าว ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และสามารถชมย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel นะคะ โดยพิมพ์คำว่า ที เอ็น เอ็น ออนไลน์ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้อุก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ